สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ครับ พามาชมรถเกี่ยวข้าวนะครับ dc105x นะครับ ถึมมากครับวันนี้ ก็เร่งครับ กลัวฝนครับ ผู้ใหญ่วันเฉลิมจัดครับ จัดหนักไป เป็น นาเล็กๆนะครับวิ่งเล็กๆ ก็เมื่อวานนะครับ ก็เพิ่งPM รถเสร็จนะครับ วันนี้ก็มีงานเลยครับ คลิปนี้ให้ ดูกันเต็มๆนะครับ ดูรถ เกี่ยวครับ ให้ดูจังหวะเกี่ยวนะครับ ของ หัวเกี่ยวนะครับหัว ตัวหมุนนะครับ ก็ ว่า เร็วไหมนะครับ แต่ว่าอยู่ในกล้องก็จะเร็วนะครับจะดูเหมือนเร็วแต่ว่า พอหน้างานนะครับพอดูมันก็ พอดีนะครับ แต่ว่ากล้องมันจะดูแล้วมันจะเร็วนะครับเหมือนเร็วมากครับ แต่ว่ามันก็เร็วอยู่ครับเร็วกว่าปกติอยู่ครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพูดคุยนะครับ มีอะไรก็แชร์นะครับแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ยินดีนะครับยินดีคอมเมนต์ต่างๆนะครับ พูดคุยกันได้ครับผม จัดไปครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ รถเกี่ยว DC 105X นะครับจัดไปครับโซโล่เดี่ยวครับ ตรงนี้งานเพิ่งออกครับ เป็น หน้างานยังไม่เยอะนะครับยังไม่เร่ง ก็เก็บแต้มไปครับสำหรับ ผู้ใหญ่วันเฉลิม นั่นครับ แต่นี่ครับ ถูกอกถูกใจ FC นะครับหลายๆคนนะครับ บอกว่าชอบครับแต่เสียงแต่ แต่อินเดียหรือเปล่าครับ บางคนก็บอกว่า เหมือนแต่อินเดีย บางคนก็บอกว่าเสียงมันเหมือนกับ รถไถไอติมหลอดครับไอติมโบราณนะครับ ไปครับ สายจวดครับ ผู้ใหญ่ ดันอย่างเดียวครับ ก็ สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องกอรุ่งเรืองก็ ช่วยกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม เสร็จไปแล้วครับ วิ่งแรกนะครับ โอ้ยอย่างเร็วครับแป๊บเดียวครับ ครับ ต่อที่วิ่งนี้ครับ ดูจังหวะครับจังหวะขึ้นคันนาลงคันนา เนี่ย โอ้โห มีกระโดดครับมีกระโดด ไปครับไปแล้ว เดี๋ยวจะเดินมาทางนี้นะครับเพื่อจะไม่ย้อนแสงนะครับ ตามตูดรถเกี่ยวไปดีกว่า แสงนี้ค่อนข้างยาวครับ วิ่งนี้ดีหน่อยครับ ยาวหน่อยครับรถวิ่ง ก็ สำหรับ รถคันนี้นะครับ ก็เพิ่งผ่านการ PM มานะครับ ในช่วง ระยะเวลานะครับ ช่วงที่2นะครับ ก็500 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ทางศูนย์คูโบต้าก็จัดนะครับ ไปครับ ฟังครับ ออกตัว สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับ กับค่า PM ก็ตกไปที่ 8,000 นะครับ 898 บาทนะครับ ก็คือ มีค่าน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมัน ไฮดรอลิก แล้วก็ลูกปืนครับ สายพานครับอะไร เปลี่ยนออกครับ กลัวมันแตกครับลูกปืน ของรางนะครับ นี่เป็นพันธุ์ข้าวกข 22นะครับ โอ้ถ้าออกก่อนมันก็มีปัญหานะพี่น้อง ปัญหาเรื่องนกครับ พอมันออกก่อนแล้วมัน พอมันออกก่อนแล้วทีนี้นกครับมาลุมครับ เหมือนกับว่า นานะครับ บริเวณนี้นะครับ มันไม่มีนะครับ ข้าวสุกแล้วมันมีแต่ข้าวที่ออกก่อนครับ นกครับ มันมารวมตัวที่เดียวแล้วมันจะเยอะนะครับ เยอะแล้วมัน กินข้าวนี่ทั้งเหยียบทั้งอะไรนะครับ เสียหายนะครับ เสียหายมากเลย ก็บอกว่าตาแกก็บอกครับเจ้าของนาบอกว่าปีหน้านี้ไม่ใส่แล้วครับ บอกว่าโอ้ยไม่ไหวครับ ตาแกบอก ดูครับ ดูผู้ใหญ่สายดันต่อครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบ คลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ติดตาม คลิปที่2นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตามต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ